ลมหายใจกำหนดชะตาชีวิต ลมหายใจกำหนดภพชาติได้ ลมหายใจรักษาโรคทั้งกายและจิต จะอายุสั้นอายุยืนอยู่ที่ลมหายใจ อยากอายุยืนก็ต้องมาเจริญอานาปานสติและวิปัสสนานี่แหละ ถ้าหายใจโดยไม่รู้สึกตัวอันนั้นอายุสั้นแน่นอน เพราะเราไม่มีสติกับเขา ปล่อยให้เขาไปตามยถากรรม นี่นะ ฉะนั้นผู้ที่มีลมหายใจอยู่นี้คือมีค่าของชีวิต จะวาดโครงการแผนการหรืองานอะไรทั้งหลาย ถ้าเราไม่มีลมหายใจจบข่าว มีเท่ากับเลขศูนย์นะเลขศูนย์ทุกอย่างเป็นศูนย์หมดเลย โครงการใหญ่ๆ โปรเจกต์ใหญ่ๆ แปลนอะไรไว้ไม่ไม่ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ คนอื่นทำต่อไป คนที่มีลมหายใจ คนที่หมดลมแล้วก็คือแค่นั้นแหละ แล้วรู้ไหมอะไรจะเกิดขึ้น เมื่อเราไม่มีลมหายใจ หมดค่าแล้วยังไม่พอนะ มนุษย์กลัวอีกต่างหาก ทั้งคนทั้งมนุษย์นี่แหละ กลัวนะ สัตว์เดรัจฉานมันยังไม่กลัวศพ ไม่กลัวซากศพของสัตว์ด้วยกันที่ตายเขาก็ยังไปดมไปเลียไปอะไรอยู่ นึกว่ามีชีวิต แต่คนเราเมื่อหมดลมเมื่อไหร่จะกลัวกันเลย นึกภาพออกไหม นี่แหละ แม่ถึงเตือนให้พวกเราว่าลมหายใจคือชีวิต ชีวิตคือลมหายใจ เมื่อหมดลมแล้วอย่าหวังเลยว่าเราจะคอนโทรลอะไรได้ ไปตามแรงกรรมที่เราทำอยู่ขณะที่มีชีวิต นี่แหละศรัทธาในคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยแม่นะคะ น้อมนำคำสอนนั้นมาประพฤติปฏิบัติแล้วมันเกิดจิตอิสระหลุดพ้นจากจากทุกข์ แม่จึงนำประสบการณ์ตนเองมาแชร์มาเผยแผ่นะ ให้พวกเราได้รู้ว่าการทำตรงนี้มันจะเป็นอย่างนี้ ทำอย่างนี้มันเป็นอย่างนั้น อันนี้คือประสบการณ์ตนเองของแม่ เราน้อมนำคำสอนคืออานาปานสติและวิปัสสนา ซึ่งมันมีทานศีลสมาธิปัญญาอยู่ในนั้นนะไปในตัว แต่ขณะประพฤติปฏิบัติต้องมีสติอยู่กับลมหายใจอยู่กับเวทนาและความรู้สึก อยู่ในสติปัฏฐานสี่และอยู่ในสัมมาสติและอยู่ในสัมมาสมาธิ อยู่ในสายทางเดินอริยมรรคมีองค์แปด แม่พูดเมื่อวานนี้ละเอียดแล้วนะคะทางเดินสายอริยมรรคมีองค์แปดทำให้วิมุตติหลุดพ้นได้ ถ้าใครเดินทางสายนี้ไม่หลงทางแน่นอน เข้าสู่ความอิสระของจิตนะคะตัดภพตัดชาติ ตัดการเวียนว่ายตายเกิดแน่นอนอันนี้คือเป้าหมายสูงสุดเขาเรียกว่าถึงที่สุดแห่งธรรม ลูกๆทั้งหลายที่ฝึกหัดขัดเกลากับแม่มา หลายรูปหลายนามเห็นสัจธรรมเห็นอริยสัจ นะเห็นความจริงอันประเสริฐตรงนี้ ทานตรงนี้เราได้สร้างภพภูมิให้เราอยู่ในภพภูมิเทพเทวดา นะเทพเทวดา หรือมนุษย์ที่สมบูรณ์ที่ไม่มีความอัตคัดขาดแคลนจะมีแต่ความสะดวกสบายไม่มีอุปสรรคในการดำเนินชีวิตอันนี้คือการทานนะคะทานวัตถุปัจจัยหรืออมิตทาน ทานที่สำคัญที่สุดอภัยทานเนี่ยให้แก่ศัตรูคู่อาฆาตหรือคนที่ทำร้ายเรา แล้วก็ทานสูงสุดคือธรรมทานนะคะชวนกันมาประพฤติปฏิบัติ นะชำระจิตชำระ บาปอกุศลของตนเอง ยอมอุเบกขา ยอมวางเฉยยอมตายกับเวทนาและความรู้สึกเจ็บปวดบีบคั้นนี่แหละเขาเรียกว่าถวายชีวิตเป็นทานเป็นปรมัตถบารมี พวกเราที่ปฏิบัติอานาปานสตินี่นะอยู่ในข้อปรมัตถบารมีทานเลยนะ นี่แหละมันจะทำให้เราเข้าสู่กระแสจิตอริยะตรงนี้นะ ไม่ต้องย่นย่อท้อถอยเจอเวทนาให้ยิ้มให้มัน เพราะคำสอนบอกว่าปฏิบัติธรรมต้องเห็นทุกข์ไม่ให้เป็นทุกข์ นะพอเห็นทุกข์แล้วมันถึงจะเห็นธรรมเห็นความจริงเห็นสัจจะ ว่าทุกข์นี้มันก็ไม่เที่ยงเกิดมาเกิดตั้งอยู่ดับไปเกิดตั้งอยู่ดับไป หรือว่าทุกข์มันหายไปก็อยู่ในความสบายๆมันก็อยู่ไม่เที่ยงตั้งอยู่ดับไปเช่นกันนี่แหละ เห็นสัจธรรมนะคะอันนี้เขาเรียกว่าเห็นธรรมหรือเห็นสัจธรรมเห็นอริยสัจสี่ นะเห็นสิ่งที่เป็นประเสริฐสี่อย่างเห็นทุกข์ เห็นสมุทัย สมุทัยคือความคิดจิตตสังขารการปรุงแต่งทั้งหลาย สัญญาความจำเก่าๆทั้งหลายพวกนี้เป็นสมุทัยหมดเลย เวลาเราปฏิบัติมันจะผุดขึ้นมาขณะที่เรากำลังเคลิ้มเคลิ้มนะคะเข้าสู่ฌานสองภวังคจิต มันจะมีอะไรขึ้นมามากมาย เป็นบุคคลที่เรารู้จักบุคคลที่เป็นบรรพบุรุษมั่งเพื่อนฝูงอะไรที่จากไปแล้วก็มีที่ยังอยู่ก็มีนะคะผุดขึ้นมาในมโนสำนึกของเรา ไม่ให้ปรุงแต่งต่อนะพระพุทธองค์บอกว่าอย่าไปปรุงแต่งต่อว่าเป็นใครเป็นอะไรยังไงมาทำไม ให้จะวางอุเบกขาและวางเฉยนี่แหละ อุเบกขาและวางเฉยคือยอม นะยอมไม่ปรุงแต่งกับจิตตสังขารเหล่านี้ หรือปฏิบัติไปแล้ว ความเจ็บปวดทุกข์ทรมานเกิดขึ้นตามร่างกายตามกระดูกตามเนื้อตามเอ็นตามหนัง เราก็อย่าไปปรุงแต่งว่ามันจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บหรือเป็นโน่นเป็นนี่ให้ยอมอุเบกขาวางเฉย ยอมตายกับมันเขาเรียกว่าเอาชีวิตเป็นเดิมพัน นะคะเรียกยอมตายนะคะตายก่อนตายจริง ตายตอนที่เราปฏิบัติคุ้มค่ากว่าตายจริงๆที่เรายังไม่ได้ปฏิบัติ นะฉะนั้นข้อนี้แหละสำคัญที่สุดให้ลูกๆทั้งหลายนะคะ เมื่อมีลมหายใจต้องรีบเจริญธรรมประพฤติธรรมเจริญอานาปานสติและวิปัสสนานี่แหละ ใครจะมาว่ายังไงก็แล้วแต่พวกเราต้องเข้มแข็งตั้งมั่นไว้ เพราะว่าผู้คนที่เขาไม่ปฏิบัติเนี่ยเขามักจะมองคนในแง่ร้าย ขนาดแม่อยู่ตรงจุดนี้ยังมีคนมาประเมินแม่นะ ว่าคุณพูดมาเป็นปุถุชนคุณพูดมามิจฉาทิฏฐิอะไรเนี่ยนะ ไปฝึกมาไหมอะไรพวกนี้นะทำคืออะไรถามแม่สารพัด แม่ไม่ตอบคำถามเพราะว่า มันคำถามพวกนี้ไม่เกี่ยวกับการปฏิบัติ ถ้าถามสภาวะธรรมเนี่ย ผมปฏิบัติมาอย่างนี้นะผมทำไมหัวใจมันเต้นเร็วเต้นแรงหรือว่าผมทำไมตัวมันบิดเนื้อบิดตัวมันกระดุกมันอะไรอันนี้ถามมา แต่ถ้าถามว่าทำคืออะไร โน่นโน่นนี่นี่คืออะไรไม่ต้องมาถามอันนั้นเป็น เรื่องของสัญญาความจำนะคะเป็นจินตามยปัญญา ไม่ได้ทำให้หลุดพ้นแต่ทำให้ เสียเวลามาจดมาจำนะฉะนั้น ใครที่ประพฤติปฏิบัติธรรมต้องเจริญอานาปานสติ สูดลมกลั้นลมปล่อยลมให้รู้ลมให้รู้เวทนาและความรู้สึกจึงจะเป็นสัมมาทิฏฐิอยู่ในอริยมรรคมีองค์แปด ข้อแรกเลยนะคะเป็นปัญญาญาณเป็นปัญญาเห็นชอบ ใครที่มาตั้งคำถามกับแม่อันนั้นคือปุถุชนยังไม่มีปัญญาเห็นชอบมีแต่ส่งจิตออกไปประเมินคนอื่นไปจับผิดไปจ้องโทษคนอื่นแน่จริงออกมานะประกาศธรรมเลย นะพูดในโซเชียลเลยประกาศธรรมให้เห็นตัวเห็นตนเลย นะแน่จริงสอนให้คนบรรลุธรรมไปเลย